กัดเสร <st> ็อีกแล้วสีนอเลยมันนี่นี่ครับเต็มกะตาเอออไ่นี่กับตับสี่นอเลยนี่กับตับอ่ะหิวหิวหดดนเซบาเซบามันนี่เาไอจ๊ะอืมมมันจะก็อันเลยบ มามามาพี่น้องโอ้ยาอคนเวียดแช่บุญก็แ่น้วยอืมคุณกำพูเจียายคนเวียดซอยจุคบกำปยเอยยคนลาวซอยจุอืมอืมแช่บ่อครับมามามานาะเบิ่งอ้บ้างบ้า

ลูกโดดตีลูกโดดตีโอ้ลูกโดดเนอะอืงแหนกมึงแหนโอ้โหจะมาคนเชือกละคนก่อดาวล้งอันกันเย่โอ้มาหนันเสร็จลุงกุ้มอ่ายกปัดตอบไม่ได้เอากุ้มนั่นได้กุ้มกินเอาไหงซาโลอันเดียกินยังกินแบะบอกว่าเอ้ามาเด้อพี่น้อง xem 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 à, chặt bay, chặt bay, xem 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 Gan sét gan lắp sạch lắp sạch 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 Anh à sạch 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 มาดูลาติอดอูบานี่เอาสิกลันประเทศใดบด่บดงเดงสดสดกเจะเป็นสดคนนี้ก็จะโรงงานข้าล่นละ <c oughs>

sốt lòng nữa nó ăn nó, nắng nắng nhiều nắng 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 ăn được không? ăn được nó ngon chứ, sợ, sợ, sợ. <laughs> อันยากสิคันเลยอันอะไก็ไมนี่ค่ะมาพี่ลองดูเฉีบแฉะเดียวเดียวเดียวที่ปิบเสร็จแล้วจุ๊ได้น้องจุได้น้อะ ใส่ข้าวเหนียวข้วอนเสีมาอ,อันนี้นดิเสียบลาเสียาล่าตับตับโอ้ยคือว่แขับเหนืห่อยดับอือโอ้ยเอาอันนี้ใส่น้ำเลย กระเพาะว่าเพาะมันหนหรอครูนานอ่าครูนานเรียบเด้อไหนไ,ไหนไอ้ก่อยไอ้อ่า<ำ><ำ>เป็นเอ็ออะคำบุญำอื้มอื้มอื้มว่าเป็ดไร Đập mồm luôn được rồi, Một ăn luôn miếng to luôn nào, luôn wow. không ngon ngon luôn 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 thịt luôn luôn ngon đấy, thịt này ngon à? thịt thịt nó mềm lắm chứ là ăn nó không ăn đào cũng ngon ăn không thịt này ngon hơn nhiều với thịt trước ừm, bún bùa có bền hết chiều mai chiều rài chiều rài bán cho chiều rài bà ngon quá trời lắm ăn nó đi เมี ة, ่งอดิับสดๆับเปียวๆเอาสดกนนี้มันไปเอาอยู่หงค่าตัวมาสไลด์ยางี้อืมพอบวดเจ้าบวดของแท้ satsumi satsumi lao satsumi s a t s u ກິບເຈກິບຊາວພັນຕາຕລາວຊຕັບາ